จับตาการจัดทัพสีกากีเตรียมเคาะรายชื่อโผนายพลตำรวจล็อตใหญ่และตำรวจหลายรายต่างวิ่งกันฝุ่นตลบหวังที่จะตีตั๋วก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นหรืออย่างน้อยก็ได้ขยับไปในแนวระนาบนั่งกินตำแหน่งในพื้นที่เกรด A ซึ่งยังดีกว่านั่งตกยุงอยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการประจำสำนักงาน โดยในเวลานี้ต้องยอมรับว่าดุลอำนาจการจัดทัพสีกากีได้ตกอยู่ในกำมือของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงหรือบิ๊กออสเกือบจะสมบูรณ์แบบเพียงแต่ว่าผู้ที่นั่งหัวโต๊ะในที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ที่กำลังจะมีขึ้นเขาคนนั้นก็คือบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และหากไล่เรียงรายชื่อผู้ช่วยผบ.ตร.ที่จะได้ลุ้นครองยศพลตำรวจเอกในตำแหน่งรองผบ.ตร.ในคำสั่งนี้คาดว่าจะมีการเสนอชื่อพลตำรวจโทเรืองศักดิ์จริตเอกและพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาโดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญสำคัญในพื้นที่จุดยุทธศาสตร์อย่างตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตัวเต็งน่าจะมีชื่อพลตำรวจตรีศรีวรารังสิพรามนกุลนรต.รุ่น 35 ซึ่งมีความใกล้ชิดกับนายทหารสายบูรพาพยัคฆ์ระดับแถวหน้าส่วนพลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนนรต. 31 เพื่อนร่วมรุ่นว่าที่ผบ.ตร. คอนเน็กชั่นสายพระกำนันตัวจริงเสียงจริงก็เป็นอีกรายที่ลุ้นตำแหน่งผบชน.ส่วนภูธรภาคหนึ่งเหมือนดาบสองคมเป็นทั้งบ่อทองและเป็นหน้าด่านป้องกันภัยด้านความมั่นคงให้กับรัฐบาลคาดว่าพลตำรวจเอกสมยศน่าจะดันน้องรักพลตำรวจตรีชัยวัฒน์เกตวรชัยหรือบิ๊กช้างนรต.รุ่น 36 เข้าชิงดำสำหรับตัวเต็งภูธรภาค 2 นั้นมีชื่อรักษาราชการแทนคนปัจจุบันนั่งขั้วตำแหน่งอยู่นั่นก็คือพลตำรวจตรีสานิตมหถาวรนรต.รุ่น 34 สายตรงพระกำนันอีกคนหนึ่งส่วนพื้นที่เฝ้าระวังในโซนภาคเหนือหรือภูธรภาค 5 นาทีนี้ตัวเต็งเห็นจะเป็นพลตำรวจตรีทรงธรรมอัลภาสนรต.รุ่น 33 อดีตผู้การเชียงราย และพื้นที่ภูธรภาค 7 น่าจะเป็นพลตำรวจตรีเรวัตกลิ่นเกษรสายตรงซุปเปอร์บิ๊กในกองทัพแต่ยังมีนรต.รุ่น 36 รอลุ้นเก้าอี้นั่นก็คือพลตำรวจตรีชาญเทพเสสเวชที่กำลังถูกมรสุมเล่นงานอย่างหนักในขณะนี้ สำหรับภาคใต้ในส่วนของพื้นที่ภูธรภาค 8 ฐานที่มั่นของพรรคประชาธิปัตย์ไล่เลียงไปตั้งแต่พลตำรวจตรีเทสาสิริวาโทนรต.รุ่น 32 พลตำรวจตรีเดชาบุตรน้ำเพชรนรต.รุ่น 34 และพลตำรวจโทพิสันจุนดิลกนรต. 31 ส่วนภาค 9 เห็นรายชื่อพลตำรวจโทชินทัศน์มีสุขนรต.รุ่น 31 อาจมีลุ้นคุมโซนภาคใต้ตอนล่าง สำหรับสชต.หรือที่เราเรียกกันจนคุ้นปากว่าภาค 10 ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้นาทีนี้มีชื่อเดียวเท่านั้นพลตำรวจโทสุชาติธีรสวัสดิ์หรือบิ๊กใหม่ สุดท้ายข้อครหาเรื่องเด็กฝากเด็กนายก็อย่าได้มองข้ามเป็นอันขาด เพราะก่อนที่จะปฏิรูปประเทศนั้น เรื่องปรองดองเป็นภารกิจท้าทาย หากผู้บัญชาการทั้ง 9 ภาคถูกมองว่าเป็นตำแหน่งสำหรับเด็กฝากเท่านั้น เกรงว่าการชูประเด็นเรื่องสมานฉันท์ของรัฐบาลอาจจะล่มกลางคันเสียก่อน ทีมข่าวอาชญากรรม รายงาน